พี่พบและแม่เกสรค่ะ สวยหล่อเหมาะสมกันที่สุดนะคะ น้องเบลสวยมากนะคะวันนี้ แล้ววันนี้ทางพี่พบนะคะ และแม่เกสรหรือว่าคุณป๊อปคุณเบลล่านะคะ จะได้ชมภาพยนตร์ไปพร้อมๆกับพี่ๆสื่อมวลชนและแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มีบัตรนะคะ ย้ำอีกครั้งว่าภาพยนตร์ของเราฉายตรงเวลาค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับคุณป๊อปและคุณเบลล่าค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณโป๊ปกับคุณเบลล่า เดินผ่านบริเวณ red carpet แล้ว อีกไม่กี่นาทีจะขึ้นมาพูดคุยกันบนเวทีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่โป๊ปจะได้เข้าไปชมภาพยนตร์แล้ว
ครับ
ค่ะ
ถ้าถามความรู้สึกตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นครับผมก็ต้องตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่าเป็นหนังที่รู้สึกว่าต้องสนุกมากๆแล้วก็อยากเข้าไปดูแล้วเพราะว่าพวกพี่ปิ๊งหรือว่าพี่จีน่าหรือพี่หน่องเขาได้เห็นแล้วเขาบอกสนุกมากจริงๆครับ
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าอยากเข้าไปดูแล้วครับ
ตื่นเต้นไปด้วยนะคะน้องเบลล่ะคะ
ตื่นเต้นครับผม
ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของตัวเอง <laughs> ค่ะ
อ๋อ และเราก็เชื่อเช่นนั้น ทุกคนรู้สึกพี่ๆสื่อมวลชนหรือว่าประชาชนที่มารอในวันนี้
ค่ะ
หลายคนรอลุ้นอยู่แล้วก็กะว่า 28 ปุ๊บเข้าโรงภาพยนตร์ปั๊บเลย
ครับผม
พี่โป๊ปกับน้องเบลมีอะไรจะฝากบ้างคะ
อยากจะฝากแฟนๆนะครับให้ไปดูหนังเรื่องบุพเพสันนิวาส2เรื่องนี้นะครับ รับรองว่าทุกคนต้องประทับใจแล้วก็ <laughs> แบบ น่าจะสนุกกับเรื่องนี้แบบ จริงๆอะนะครับยังไงก็ฝากด้วยครับผม
ขอบคุณพี่ป๊อปค่ะ
ครับผม
น้องเบลค่ะ
ค่ะ อย่าไปคนเดียวนะคะ มันเหงา ชวนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องชวนครอบครัวไปดูด้วยกันค่ะ สนุกกันทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
ดูกันได้ทั้งครอบครัวนะคะ สร้างปรากฏการณ์อีกครั้งในโรงภาพยนตร์ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณป๊อปและคุณเบลล่าค่ะ